แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าชิงชนะเลิศจาดอนซานโชกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ผีแดง Station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข่าวยูไนเต็ดเช้านี้คงต้องบอกว่าในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ก้าวขาไปข้างหนึ่งแล้วสำหรับถ้วยใบแรกในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา หากยูไนเต็ดสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลในรายการคาราบาวคัพได้สำเร็จ มันจะเป็นผลงานที่โคตรสวยหรูสำหรับเอริกเทนฮากที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี ขอขอบคุณ ไอ เอฟ เอ็ม สามหกห้า ครบจบทุกการเล่นกับโปรโมชั่นมากมายที่มุมขวาบนเลยครับ ในเมื่อเช้าที่ผ่านมาทางด้านมาเชลซาบิเซอร์ก็ได้มาชมเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดเช่นกัน แต่มันกำลังจะมีคำถามเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อมหาเทพเฟสยังโชว์ฟอร์มดีไม่มีพัก แถมเช้านี้เขายังยิงประตูด้วยการใช้หัวเข่ายิงเข้าไปอีก ต้องบอกเลยว่าเวลานี้ถ้าจะพักเฟสก็คงต้องคิดอย่างหนักเพราะเขาฟอร์มร้อนแรงอย่างมากในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับการทำประตูการเล่น pressing เจ้าตัวทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนทางด้านจาดอนซานโชในวันนี้มีโอกาสลงเล่น ยี่สิบ นาทีสุดท้าย เพื่อนๆในทีมก็คอยส่งบอลให้เขาตลอดเพื่อให้เขามีความมั่นใจในการแข่งขันจริง ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่โชว์ฟอร์มออกมาได้เท่าไหร่ แต่แค่เห็นใบหน้าเขายิ้มแย้มแจ่มใสลงมามันก็เกินพอแล้ว ที่เหลือค่อยๆ ปรับในการแข่งขันจริง บรูโน่ แฟร์นันเดสยังกล่าวหลังจบเกมไว้ว่าเป็นเวลา สาม ปีแล้วสำหรับผมที่เข้ามาสโมสรแห่งนี้ เราเคยไปถึงนัดชิงชนะเลิศครั้งหนึ่งแต่เราพลาด แต่ในตอนนี้เรามีโอกาสเข้าชิงอีกครั้ง ผมมีความสุขจริงๆกับผลงานของทีมสำหรับเป้าหมายที่เรากำลังทำแน่นอนว่าเรามีโอกาสได้ประตูมากกว่านี้ แต่ผมคิดว่า Nottingham Forest เขาตั้งรับกันได้ดีมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยคือการที่สามประสานมาซิยาและฟอร์ดซานโชเมื่อพวกเขาได้ลงสนาม พวกเขาทำเกมบุกได้ดีกว่าตอนที่มีกรานาโชและเวกฮอสอีก เห็นได้ชัดจากการเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังที่ยูไนเต็ดสามารถชนะได้เพราะพวกเขา สาม คนลงสนาม พวกเขา สาม คนทำให้กระแสของเกมเปลี่ยนไปอย่างมาก โดยเฉพาะมาซิยาที่เก็บบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่ารูปร่างจะสู้เวกฮอสไม่ได้แต่มาซิยามีชั้นเชิงที่ค่อนข้างพิเศษอย่างมาก ไปไปมาๆเมื่อมาซิยามีบอลอยู่ที่เท้ามีโอกาสเสียยากกว่าเวกฮอสตอนได้บอลซะอีก และจาดอนซานโชที่ลงมาเขาไม่ได้ลงมาในตำแหน่งปีกขวาเหมือนที่เขาถนัด เขาลงมาเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบหรือก็คือกองหน้าตัวต่ำที่คอยเก็บบอลในแถวสองเราให้บรูโน่ แฟร์นันเดสไปเล่นทางด้านขวาแทน ซึ่งค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เทนฮากจับเขายืนในตำแหน่งนี้ เหมือนกับว่าเทนฮากต้องการสร้างบทบาทให้ซานโชเป็นตัวครอสบอลในแดนกลาง เทนฮากยังกล่าวหลังจบเกมไว้ว่าแน่นอนว่าเราตั้งตารอที่จะพบกับนิวคาสเซิลในนัดชิงชนะเลิศ พวกเขาเป็นทีมที่ดีอย่างมาก แต่มันยังห่างไกลสำหรับเรา ในครึ่งแรกวันนี้พวกเราทำกันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่พวกเรายังสามารถควบคุมเกมไว้ได้ แต่มันช้าเกินไปที่จะสร้างสรรค์การทำประตู ส่วนในครึ่งหลังพวกเราทำกันได้ดีมาก มีจังหวะที่ดีขึ้น และพวกเราทำประตูได้ เราต้องพัฒนากันไปในทุกๆวัน ผมคิดว่าเรามีทีมที่ดี ดังนั้นเราต้องควบคุมมาตรฐานระดับสูงเอาไว้ เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราต้องมีมาตรฐาน และในตอนนี้นะครับ ไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่สามารถเก็บคลีนชีทในทุกรายการในฤดูกาลนี้ได้มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาแสดงให้เห็นว่าเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นอย่างมากตั้งแต่มีมาร์ติเนสและวารานเข้ามา มันทำให้ยูไนเต็ดเสียประตูได้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ถือว่าดีอย่างมาก เพราะยูไนเต็ดก่อนหน้านี้มีปัญหากับเกมรับมาโดยตลอดจนกระทั่งเอริกเทนฮากเข้ามา สุดท้ายนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเห็นกันหรือเปล่าหลังจบเกมจาดอนซานโชยืนอยู่ในสนามคนเดียวแล้วเดินไปรอบๆสนามปรบมือให้กับแฟนๆยูไนเต็ดทั้งสนาม เพื่อเป็นการขอบคุณที่คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ